ทุกคนคะ หมอดูทักมินตันบอกว่าให้มินตันเป็นเจ้าภาพงานบวชค่ะ มินตันก็เลยจ้างตากล้องให้ไปบวชเป็นพระค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสภาพพระวันนี้เขาจะเป็นยังไง จะเป็นพระที่ป่วนแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ขอให้เขาตามไอเนี่ยมันอยากเจอ พูดบ่อยมาก
ได้เปิดหน้าตากล้องก็คลิปนี้แหละ
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム好き好きラブコンボ。
มาเนี้ย สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ มาเนี้ยคือตอนนี้มินตันอยู่ในวัดนะคะ ที่ได้ยินเสียงแปลกๆ <laughs> เรื่องมันมีอยู่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มินตันน่ะก็ทำงานกับตากล้องคนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมางานที่เกี่ยวกับตากล้องไม่เข้าเลย คือพวกเราก็พยายามปรับในทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ แต่ก็ไม่เห็นผล แต่ว่ามีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ นั่นก็คือการแก้ไขทางความเชื่อทางศาสนาค่ะ ดนตรีก็บิ้วเหลือเกิน <laughs> ทีเนี้ยก็เลยไปถามพี่ตัดต่อคนนั้นนะคะ ว่าเพราะอะไรเขาก็ได้บอกมานะคะว่าพ่อของพี่ตัดต่อเนี่ยเขาเป็นโควิด เชื้อมันเข้ากระแสเลือดอะทุกคน คือแต่ละคนก็มองว่าไม่น่ารอด ทางพี่คนตัดต่อเขาก็เลยไปบนค่ะทุกคน บนว่าแบบถ้าพ่อผมหายภายใน3วัน7วันจะบวชให้นะครับอะไรเงี้ย ปรากฏว่า ภายใน3วัน พ่อแกที่เป็นโควิดที่แบบอาการล่อแร่อะหายค่ะทุกคน แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะทุกคน หมอดูก็ทักมินตันอีกว่ามินตันอะดวงตกมาก มินตันต้องทำบุญมหาบุญ อย่างเช่นเป็นเจ้าภาพงานบวชอะไรเงี้ย ตอนแรกที่หมอดูทักอะมินตันก็ไม่เชื่อนะคะ จนมีอีกเรื่องนึงที่หมอดูทักค่ะ เขาบอกว่าให้มินตันเนี่ยระวังคนคนนี้เอาไว้นะคะ จะเป็นชายลักษณะตัวสูงใหญ่ ผิวค้ำ ค้ำแบบค้ำดำเลยทุกคน แล้วก็ใส่แว่น พ่อแม่แยกทางนะคะ ทีนี้มินตันก็เปิดรับสมัครคนตัดต่อ มินตันก็คัดใน500คนน่ะ จนเหลือคนตัดต่อคนนึง แล้วก็ฝึกงานทางออนไลน์นะคะ จนฝึกงานเสร็จได้มาเจอกัน นั่นก็คือคนนี้ค่ะ เอากล้องมานี่ เอามานี่เลย ให้คนเห็นหน้าเลย นี่นะคะทุกคน ตรงตำราเป๊ะ
ตัวสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ใส่แว่น พ่อแม่แยกทางนะคะ
นี่นะคะทุกคนดูหน้าไว้นะคะ หมอดูทักว่าผู้ชายคนนี้ลักษณะแบบนี้เขาจะมาสร้างความปวดหัวให้มินตัน
แล้วสร้างไหม
โอ้ย สร้างทุกเรื่อง
เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องนี้ต้องพูดนะไม่ให้ทุกคนแบบเป็นสักขีพยานก่อนรับมาตกลงสัญญากันว่าห้ามรับงานนอก เดือนแรกรับงานนอกจ้า <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มินตันเป็นผู้หญิงใจดีนะคะแล้วก็สวยด้วย <laughs> มินตันก็เลยให้โอกาสพี่เขานะคะแล้วก็สัญญากันว่าจะไม่มีครั้งที่สองอีกนะคะก็พยายามอยู่กันแบบพี่น้องนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องหลวงพี่ต่อกันเถอะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะคะคือมินตันได้พิกัดมานะคะว่าหลวงพี่อยู่แถวๆเนี้ยแหละ ทำไมมันต้องเดินเข้ามาในที่ลึกลับอย่างนี้ด้วย โอ้ยทุกคน ดูดิ หลวงพี่เขาอยู่กันยังไงอ่ะอันนี้เหรอ
โอ้โห
หลวงพี่คะ
มันล็อกนะเห็นไหมแก
เอา
มีจะเบิ่งบ่นี่
ลืมเห็น
ล็อกอยู่นี่พี่มาพี่
เอาอีพ่อจักคือมีนำตั้งแต่แรกล่ะ
เจ้ามึงง้างมาก่อนดิ
ไป อันนี้ ทุกคน หลวงพี่เขาอยู่ยังไงอะดูทุกคนมาดูข้าง อันนี้นะคะ หลวงพี่คะ
สัพเพสัตตา
มาถึงก็สวดเลย
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด
หลวงพี่จะไปข้างนอกไหมคะคิดว่าอยู่ข้างในน่าจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
อ๋อได้จ้ะงั้นอาตมาขอลาแต่งตัวแป๊บนึง
นานไหมคะให้ไปรอข้างนอกไหมคะ
2 วินาที
โอ้ โหย นี่มันด็อกเตอร์สเต็ง อย่างกะซองซูเลอร์สุพีมตั้งแต่บวชนี่ไม่รู้หลวงพี่ไปเจออะไรมาบ้าง
ก็เชิญสีกาและทีมงานใหม่ ไปนั่งเล่นในกุฏิอาตมาก่อนตากล้องมานี่ มึงอะตกงานละ
โอ้ ห้องอย่างกับพระธุดงค์เลยนะคะหลวงพี่
ดงจริงๆ
ลงป่าเหรอครับ
ลกค่ะลกอะ
ไม่รู้แนะนำตัวกันไปยังปกติอาตมาเป็นทีมงานมินตันจะเป็นตากล้อง สมัครงานมาเป็นตากล้อง มันให้อาตมามาบวช ตอนสมัครเนี่ยที่เขียนเงินเดือนอะไรเยอะๆเนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะ <laughs> คือเงินมันได้เงินเดือนตามนั้นแหละ
ไม่ ถ้าทำงานดี
แต่คุณต้องมาบวชด้วยไง
ให้หลวงพี่เล่าดีกว่าว่าเป็นไงมาไงมาบวช
อาตมาบนเรื่องพ่อเมื่อปลายปีที่แล้วและงานไม่เข้ามาช่วงเวลา นับเดือนได้ตามนั้นพอดีเลย 2สีกามินตันเนี่ย หมอดูที่ดูแม่นๆเขาบอกว่าสีกามินตันจะดวงตกแก้โดยการเป็นเจ้าภาพแล้วก็ถวายอะไรที่เป็นวงกลมที่หมุนได้มันก็ถวายพัดลมให้อาตมา
ที่หมุนได้ จะได้เย็นไงคะเพราะว่าห้องหลวงพี่นี่ก็คือแบบ
ที่แรกว่าจะถวายเองมันไม่เข้ากับนั่นที่ว่ามันหมุนไง
ตอนแรกอาตมาจะได้อยู่แอร์แล้ว แต่ทีเนี้ยมันเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ขึ้นเว้ย คือหลังจากที่อาตมาจะมาบวชเฉยๆวันแรกเลยงานเข้าเลยแล้วล่าสุดวันนี้เมื่อกี้นี้เลย อาตมาเพิ่งตอบไปคือก็ไม่ได้อยากจะตอบอะนะแต่ว่ามันยังมีไลน์อยู่นะนี่เลยเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ๋อไลน์แบบจะเป็นไลน์กลุ่มใช่ไหมคะเวลา
ใช่ใช่ใช่ CF งานนี้นะคะ
งานไหนอ่ะ
สีกากับญาติโยมเพิ่งมากันเมื่อกี้ งานเข้าเลย
จริงเหรอคะ
งานเข้ารัวๆเลยใช่
โอ้
ก็เลยแบบ
แปลกแบบมาก
ทุกคนมีความเห็นว่ายังไง
เดี๋ยวพ่อบวชผมบวชอีกสองคนจะได้แบบเจริญ
เฮ้ย
ๆรวยเลยทีนะ
พ่อไม่ได้พูดนะพ่อ
อย่าพูดสิ
และไอเนี้ยไม่ไล่มันออกจริงอะ
พ่อไม่ได้พูดนะ
เดี๋ยวตรงนี้ผมตัดออกให้ครับ
แก้
ตรงนี้หนักสุด
ไม่เสร็จนะเอาคลิปมาตรวจไม่เสร็จนะถ้าตัดออกอะบอกให้ใส่วันนี้อย่างนี้
เป็นพระก็ไม่สบายนะไม่ได้สบายนะ4 ทุ่มเนี่ย
เริ่มหิวแล้ว
<laughs> เมื่อคืนต้มมาม่าไว้แล้ว4 ทุ่ม บดให้ละเอียดบดบี้ๆเลยเอามือขยำเลย บดเสร็จแม่อาตมาพิมพ์มาอย่าฉันดึกนะลูก
อาบัติ
อาบัติแต่หลังจากที่มาที่เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าทำไมเมื่อก่อนกูไม่เข้าวัดวะ
เมื่อก่อนพระบอกว่าเข้าวัดแล้วร้อนไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่ผี
เล่นทุกวี
พ่อ พ่อโกรธอะไรเขา
พอได้มาเข้าวัดอะรู้สึกว่าอยากทำบุญอยากช่วยเหลือศาสนาขึ้นอะไรเงี้ย
ตาม
โอเคไปเดี๋ยววันนี้อาตมาเป็นตากล้องให้ เดี๋ยวอาตมาจะพาเดินชมวัดและคุยเล่น
เดินทัวร์เหรอคะ อ๋อ คลิปแนวใหม่แล้วคะหลวงพี่วันนี้มีงานบวชแล้ววันนี้ก็เป็นวันพระ
งานศพ
งานศพ
อ๋อเอองานศพ
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวอาตมาจะรีวิวให้ฟัง
อ๋อ
จะกลับไปรีวิวให้ฟังพอหลวงพี่ได้มาอยู่ที่เนี่ยหลวงพี่รู้สึกแบบ อยากเชิญทุกคนมาทำบุญมากเลยจากคนที่ไม่เคยทำบุญอะนะอาตมาคิดว่าวัดดังอ่ะบางทีเขามีพร้อมแล้วแต่วัดไม่ดังอ่ะ ยกตัวอย่างอย่างวัดนี้ที่อาตมาบวชนี่เป็นวัดรังสิตนะ เนี่ยห้องน้ำ คือเก่าโทรม พอได้มาเรื่องความเชื่อก็ยังกึ่งกึ่งกลางๆอยู่นะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ การทำความดีอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความเชื่ออะไร เล็กๆน้อยๆรวมๆกันอาจจะได้ช่วยห้องน้ำวัดก็ได้ เดี๋ยวอาตมาพาไปคุยกับ ศิษย์พี่
อ๋อ
หลวงพี่อาตมาคือมาวันแรกเนี่ย กูท่องไม่ได้เลย
เอ๊ะ
<laughs> นี่หลวงพี่นี้เลยตอนที่อาตมา ท่องไม่ได้ใช่ไหม นั่งสะกิดตลอดเวลา <laughs> นั่งสะกิดแล้วคอยกระซิบบทสวดอ่ะคือตอนสวดอ่ะมันมีบทสวดที่ต้องสวดให้ผ่านเว้ยแล้วพระอุปัชฌาย์แกแบบโอ้โหตึงมากอ่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าเจ้าอาวาสบอกให้ฝึกท่อง2 อาทิตย์ แต่หลวงพี่
ฝึก3 คืน
ไม่ถึง
จริงๆก็คือสุดท้ายแหละ
ฝึก2 คืนสุดท้าย
รวมกัน
คิดว่าจำได้แล้วแหละ
ตอนที่จะบวชอ่ะแม่ลุ้นมากเลยอ่ะ ว่าจะผ่านไหมเนาะได้บวชไหมเนาะ
ญาติหลวงพี่ขอให้ได้บวชขอให้ได้บวชขอให้
ส่วนแม่ดมยาดมจะเป็นลม
แม่จะเป็นลม
<laughs> เดี๋ยวหลวงพี่พาไปดูโบสถ์ที่หลวงพี่บวชแล้วกัน ว่าข้างในมันกดดันแค่ไหน อันนี้ก็คือโบสถ์ที่อาตมา มาบวชบอกเลยโคตรกดดัน บวชโบสถ์วัดรังสิตครับ อันนี้โบสถ์วัดรังสิต คือตอนแรกก็ท่องได้แต่พอโดนกดดันปั๊บมันลืม
นี่บรรยากาศไม่ให้
นี่ ใครที่มาวัดรังสิต ถามหาพระเก่งเลย พระองค์นี้ผมบอกเลยว่าของดี เลขแม่นมาก
เอาไปเลย1 ถึง 3ได้1 ถึง 9ไปหา เอาไปเลย1 3 9
นี่ก็คือ หลวงพี่ทั้งสองที่ดูแลผมครับ หลวงพี่คนนี้นี่
เขินกล้องเลย
<laughs> สรุปใครที่ช่วยผมนะตอนนี้ผมท่องไม่ได้ใครช่วยเยอะสุดนะ พี่เก่งวะ
แล้วตอนจะบวชอ่ะหลวงพี่ไม่ได้ตั้งแต่คำแรกเลยนะ
ตอนที่เจอกันวันแรกที่เจอในศาลา หลวงพี่ก็งงๆเดินมาหาบอกเดี๋ยวผมขอทำสมาธิก่อนเฮ้ยทำอะไรวะสมาธิ งงอยู่พักหนึ่ง ที่ไหนได้อ๋อท่องไม่ได้อ๋อทำสมาธินี่เอง
อาตมากำลังเลื่อมใสแบบเดินตามแบบ แกนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยพอ เข้างานบุญปั๊บ คนในงานเอาของมาถวายถุงอยู่ไหน เก็บ อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้ก็คิดว่าเจ้าของงานไม่รู้
เสียดายของ
คิดว่าเจ้าของงานไม่รู้สักพักเขาเดินมาถามเอาถุงอีกไหมคะหลวงพี่ <laughs>
มุก
เลยอยากชวนคนมาทำบุญเยอะๆมาเที่ยวมาทำบุญวัดรังสิตกันเยอะๆ
อย่าชวน มาเที่ยววัดรังสิตได้อะไรนี้คราวนี้จะมี หลวงพ่อเพชรอายุประมาณตอนนี้ก็117 ปีวัดเราเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดเล็กๆวัดกับประชาชนอยู่ด้วยกันหมู่บ้านกับชุมชนก็อยู่ในวัดด้วยกันประมาณนี้จะไม่มีอะไรมากก็เลยเป็นวัดเล็กๆถามว่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดทั่วไปอายุที่100 กว่าปีวัดที่สร้างมานานก็จะมี แรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมีเยอะ ไม่เชื่อก็ลองคุยกับท่านไวยากรณ์ดูเนี่ยลองคุยกับท่านไวยากรณ์ดูไวยากรณ์
เดี๋ยวนะคะหลวงพี่คะไวยาวัจกรคืออะไรคะเขามีหน้าที่อะไรยังไงคะ
อ๋อก็คือเป็นหน้าที่ที่
ถามเจ้าตัวเองเลยดีกว่านะพี่
ถามเจ้าตัวเองเลย
เอาไหม
พี่คะไวยาวัจกรคืออะไรคะ
พูดง่ายๆเลยว่ามาดูแลวัดมาช่วยพัฒนาวัดให้เกิดความโปร่งใส แล้วก็ให้วัดดีขึ้นแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมาก น้องครับเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่พาน้องไป เดินชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเรานะที่พี่อยากให้น้องรู้จักแล้วก็กราบไหว้นะครับได้ไหม
ได้เลยค่ะได้
โยม เคยเจออะไรไหม ตั้งแต่ทำอยู่ที่นี่
ชาวบ้านเล่ากันเยอะนะแต่สำหรับผมก็ยังไม่เคยเจอครับไม่มีหรอก ในความคิดผมถ้าคิดไม่มีก็ไม่มี
นี่ คืนนี้ผมสบายใจละ
เดี๋ยว ถามหลวงพี่เก่งหรือยัง
แล้วตรงพระเก่งเคยเจอไหมครับ
ฮะ
พระเก่งเคยเจอไหมครับ
เคยเจอไหม ก็ยังนะแต่รู้ว่าถ้าหมาหอนมีศพเข้า เห็นไหมล่ะเมื่อคืนหอนไหมล่ะ เห็นไหม2 วันเรามาบวชไม่กี่วันเห็นไหมล่ะหมาเดี๋ยวหอนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
ถ้างั้นคืนนี้ไม่รอดเลยเหรอหลวงพี่
หอนประสานเสียง
ขอให้เขาตามไอเนี่ยมันอยากเจอ พูดบ่อยมาก ตามนะครับตามเลยนั่งรถ
อย่าว่าว เข้าไปเลยค่ะพี่
มานี่ที่แรกเลยนะครับก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณวัดรังสิตของเรานะครับ
นี่ทุกคน โอ้นี่แม่เอาก่อนแล้วเนี่ยทุกคน แม่เอาแล้ว
แม่เขย่าแล้ว
แอบทำอะไร เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ รูปปั้นองค์เทพก็ใหญ่มากนะคะใหญ่กว่ามินตัน3 เท่าเลยคนที่จะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดรังสิตก็สามารถพกดอกกุหลาบมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ
ที่เนี่ย เขามี
อะไรคะ
ใครที่อยากจะมีชื่อเสียง ต้องเคาะระฆังนี้ให้ดัง3 ครั้ง
จัดไปค่ะ
เอาให้สนั่นนะ
ต้องสนั่นนะนกต้องบินอ่ะ มาดูว่ามินตันจะมีชื่อเสียงได้แค่ไหน ระฆังอีก3
ระฆังอีก3
ไปที่ไหนต่อคะพี่
สีเด็กเจ้าวาดของวัดรังสิต ท่านก็ได้เสียไปก็เลยเขาก็เลยสร้างอนุสรณ์ให้นี่ก็ทำใหม่นี่ก็เป็นจุดเช็คอินแนะนำให้เด็กๆมาเที่ยวได้
แต่ถ้าน้องมีตังนั่งเนี่ย
ให้น้องมีตังนั่ง
พี่ว่าจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะ
ให้น้องมีตังนั่งได้ไหม
連続した僕の夏休みはがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続
มีแม่น้ำด้วย
になったのです。銀河を旅する星の子らは大サムニアの影みたい抱えきれないくらいの歴史に
รับนะ พระไม่สามารถ นี่
นี่มา
อ้าวมา
มาแล้ว
กินไหม เฮ้ยกินด้วย
นี่มา นี่มา
โยนพี่ฟุกลงไปได้ไหม
ไม่ได้นะครับพี่น่าจะตายเลย
คอนเทนต์วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องมินตันด้วยการโยนลงน้ำ ก่อนจะกลับสีกามินตัน อยากจะมีคำขอให้ หลวงพี่เก่งเต้น TikTok
บาปไหมเนี่ย
บาปสิ
ส่วนใครที่อยากได้เลขเด็ด ให้ถามหา จริงๆจริงๆพระออฟเป็นคนพูดเก่งครับ
ตลกครับ
เป็นคนตลกน่ารัก
เป็นพระต้องสำรวมครับ
พี่เขาเอาขนมมาให้ด้วยหนูชอบกินนมเบื้องอันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ขนมเบื้องป้าเหน่งค่ะ
อ๋อสั่งออนไลน์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะสั่งออนไลน์ก็ได้มีหลายสาขา
โอเคก็สั่งได้นะคะทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะถือว่ามาเปิดมุมมองใหม่ๆที่ตัวมินตันเองก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดนะคะจะเข้าแค่แบบวันเกิดอะไรเงี้ยเข้าแค่นั้นจริงๆก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณนะคะมาเที่ยวมาทำบุญที่วัดรังสิตได้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ใครมาก็มาถามหาพระเก่งฮะ
หาพระเก่งเนี่ย
บาย